สบายดีพ่อแม่ สบายดีตอนเช้าเนาะ มื้อนี้เอาบรรยากาศเช้าๆมาฝาก ตื่นแต่เช้ามาเฮ็ดความสะอาดหลังบ้าน ว่าจะเฮ็ดแปลงผักนี่แหละ มันสิเป็นแปลงผักหรือมันสิเป็นหยังก็บ่ฮู้ ซั่วสิแล้ว <laughs> อากาศก็ยังเย็นอยู่ ลืมใส่ถุงมือ เจ็บมือ จักสิแต่อีตนจักสิสมน้ำหน้าความขี้คร้าน คันออกมาแล้วก็บ่อยากเข้าไปเรือนเนาะ ไปเอาถุงมือ ก็อย่ามาอะไรก็ยังว่าค่อยเฮ็ดค่อยทำไป อากาศดีดี แต่ว่าหากเย็นลมสวยๆ ก็ยังว่า โอ้ย เบิ่งคักก็ได้ ปานใดมันสิซัมเมอร์ ปานใดมันสิร้อน ก็ยังว่าจ่มหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> แล้วแล้วก็เข้ามาในเรือน อยากกินบักทุเรียน ลืมไปว่ามีบักทุเรียนที่ซื้อมาแต่ร้านเวียดนามหั้นแหละ เอาออกจากตู้ฟรีเซอร์ไว้ มันก็ยังแข็งอยู่ คือสิอีกโดนพู้นล่ะเท่าสิได้กิน ออกมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนี่ มันก็ยังแข็งอยู่ ก็ยังว่าเบิ่งเบิ่งความแข็งของมันเด้อ ลูกหั่นเอาเบิ่งแหม อันอากาศทางนอกมันเย็นนะ เข้ามาแล้วว่าสืบขี้มูกจากๆ เบิ่งมันแข็งพู้นนะ <laughs> บักทุเรียนนะ โอ้ย เบิ่งคักก็ได้สดสิได้กิน สงสัยสิได้ปะไว้ซะก่อน ไปอาบน้ำมาพู้นล่ะจึงสิได้กิน มันก็อยากนิ่มๆอยู่เด้ แต่มันยังบ่เป็นเนื้อบักทุเรียนคักเนาะ มันยังเป็นเนื้อกะแล่มอยู่ จักบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดข้าวเหนียวหรือว่าจั่งใด หรือว่าสิกินล้าๆก็ยังบ่ฮู้ ความขี้คร้านนี่ก็ได้เนาะ เอ้า
มามามากินตำบักหุ่งนำลูก มื้อสวยนี่ลูกสาวใจดีเห็นแม่ถางหญ้าเมื่อยเพิ่นตำบักหุ่งให้กิน หอมหอมยังว่าอยากให้กินหอมไปฮอดเพิ่นแแต่ว่าบัดกินแล้ว โอ้ย อีกน้อยหนึ่งกายบ้านเกิด แต่ว่าเดี๋ยวนี้กำลังอยู่บ้านเกิด <laughs> เข้าใจบ่ลูกคำว่าบ้านเกิด เค็มน้อยหนึ่งอะนะ <laughs> โอ้ย จะเป็นคักก็ยังว่า เอ้า ค่ำมาเพิ่นละว่าอยากกินบาร์บีคิวว่าซั่น เอ้า บาร์บีคิวก็ปิ้งก็บ่มีหยังเนาะ ก็หมักซี้นใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำตาล ใส่ผงกระเทียม ใส่น้ำมันงาและเนาะ มีทุกใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้า <laughs> แล้วก็มาอันเสียบไม้เนาะ เสียบไม้ลูกก็บ่ปิ้งยากนี่ลูกนะ บ่ได้สิออกไปปิ้งอยู่นอกได้มันหนาว ยังเย็นถ้วยๆอยู่ได้ค่ำมาก็ได้ ปิ้งใส่เตาอบประมาณสามสิบนาทีก็โอเคละ อันอุณหภูมิสามสิบห้าเนาะ เบิ่งแหม หน้าตาก็ดีอยู่ได้ แต่ว่ากินนี่หอมหอม ปัญหาคือว่าอันบ่มีไผมากินจักคนเทื่อ อันผู้อยากหั้นก็ได้ อันผู้บ่อยากหั้นกินผู้เดียวเบิดสองไม้ละ สองไม้สิเข้าสามไม้ละ <laughs> คักหลายก็ยังว่าผู้อยากยังบ่โซ อันผู้บ่อยากหั้นจนว่าอิ่มแล้วนี่นะ ที่แหละเนาะเพิ่นฮ้องเฮาแม่ครัวหัวเสียว่าญ้อนหยัง อันเฮ็ดแล้วบ่มีไผมากิน โอ้ย เฮ็ดให้แม่ครัวนี่ใจร้ายตลอดก็ยังว่า เอ้า เว้าหลายก็เนาะ ใจร้ายให้ลูก <laughs> เอาบ๊ายบาย ขอบใจเด้อ